สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับครัวฝนตก ฝนตก channel จ้า มื้อนี้ฝนก็จะมาพาเฮ็ดเมนูอาหารคือเก่าจ้า เป็นเมนูง่ายๆ ทำได้ที่บ้าน นั่นก็คือเมนูไข่เจียวแหนมหมูจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยจ้า ก็จะมีนะคะ ผักชีนะคะ แล้วก็แหนมหมู แล้วก็พริกค่ะพี่น้อง แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วก็จะมาตอกไข่ใส่ถ้วยไว้นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปพี่น้อง ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ใส่รสดีค่ะพี่น้อง จากนั้นก็ตีไข่ให้มันเข้ากันค่ะ เคล็ดลับนะคะ ความฟู ตีให้มันเข้ากันดีๆ พี่น้อง จากนั้นเราก็ใส่นะคะ ในส่วนของแหนมหมูเราก็จะหั่นนะคะ หั่นเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็หั่นพริกจ้า ก็ใส่แหนมหมูลงไปนะคะ ใส่บักพริกลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปค่ะพี่น้อง ใส่ต้นหอมลงไป ผู้ใดมีต้นหอมก็ใส่ได้นะคะ จากนั้นก็เทน้ำมันลงไปในหม้อกระทะค่ะพี่น้อง รอน้ำมันเดือดนะคะ การทอดไข่ของฝนนะคะ ทุกเทื่อฝนจะใส่นะคะ กระเทียมลงไปก่อนเพื่อให้เกิดความหอม แล้วก็คนให้ทั่วกระทะค่ะ ก่อนที่จะใส่ไข่ที่เฮาคนไว้ลงไปนะคะ เป็นไข่เจียวนะคะ เมนูง่ายๆ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ดีค่ะพี่น้อง เป็นรายได้เสริมนะคะ มาแบ่งปันไอเดียจ้า นำไปทำได้เลยนะคะ เฮาก็ใส่ข้าวสวยลงไปในกล่องนะคะ ใส่ไข่เจียวของเฮาลงไปแล้วก็ตกแต่งนะคะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยก็ซอสพริกนะคะ กินกับไข่เจียวแซ่บๆ จ้า